ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ ขั้นตอนการปรับปรุงนะครับ ห้องทำงานของผมนะครับ หรือห้องเก็บเครื่องมือของผมเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ว่าผมเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะพามาดูว่า สิ่งที่ผมได้ทำไปเนี่ยมันออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ ซึ่งเริ่มต้นเลยที่ผมทำเนี่ยคือทำการติดตั้งตัวหลอดไฟใหม่ขึ้นไปนะครับ1หลอดนะตรงนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฟเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เดินไฟเลยนะครับ ก็ใช้ไฟที่ต่อออกมาจากตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะติดไฟเป็นไฟหลอดแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เริ่มได้ทำการนะครับทาสีตรงโต๊ะทำงานไปด้วยนะครับ โดยใช้สีขาวนะครับ ก่อนที่จะทำการทาสีพื้นนะครับ ตรงนี้ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปทาสีพื้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาผมก็ได้ต่อเติมพื้นที่ทางด้านอีกข้างหนึ่งนะครับ เพื่อจะวางอุปกรณ์พวกสีกระป๋องสีอะไรต่างๆ อย่างนี้ครับ โดยวัสดุที่ผมใช้เนี่ยก็เน้นเป็นวัสดุที่เหลือใช้นะครับ ที่เหลือจากงานเก่าๆก่อนๆเลยนะครับ อย่างไม้เนี่ยผมก็เอาไม้เก่าๆเนี่ยมาทำนะครับ ก็ทำเป็นชั้นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็บนกำแพงด้านนี้นี่ผมก็ใช้เป็น ตัวแผ่นไม้ที่เหลืออยู่เหมือนกันนะครับ ก็เน้นใช้วัสดุที่เหลือใช้ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นก็เริ่มจัดเรียงนะครับ ตัวสีนะครับ ก็จะมีทั้งสี ที่ทาปูน สีทาไม้ สีทาเหล็กต่างๆนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะวางในส่วนของ วัสดุ ที่เราใช้ในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระป๋องสีต่างๆนะครับ หรือว่าน้ำยาอะไรต่างๆนะครับ ที่มีน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนบนกำแพงที่ผมได้ยิงไม้เข้าไปเนี่ย ก็จะแขวนพวกอุปกรณ์พวกเลื่อยนะครับ พวก อุปกรณ์ที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้เวลาหลังเลิกงานนะ ประมาณหลัง 1 ทุ่มนะครับ เพราะผมจะกลับถึงบ้านเนี่ยประมาณ 1 ทุ่มมาทำนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก 1 อาทิตย์เลยนะครับ กว่าจะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะจัดเรียงอุปกรณ์ต่างๆได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า จะดูเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ ผมก็เริ่มมาทำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัววางในส่วนของตัว เครื่องตัดไฟเบอร์นะครับ ผมก็คิดว่าตัวนี้เราควรจะแบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ จากนั้นก็ทำการจัดเก็บ ต่างๆครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยผมจัดเรียงอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีไอเดียอะไรที่พอจะเอาไปทำกันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตามคลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดู ห้องเก็บของที่ผมได้เพิ่งทำใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ทำใหม่ไปเนี่ยครับจัดเก็บเรียงอะไรต่างๆไปใหม่เนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ ทำไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าบางอย่างก็ยังไม่ได้จัดเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะ อย่างเช่นเครื่องมือตรงนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้หาที่จัดเก็บดีๆเลย เพราะส่วนใหญ่มันจะอยู่ ในตัวกระเป๋าของเขาเองนะครับ ผมก็เลยไม่ได้จัดเก็บ แต่ที่อยากจะพามาดูนี้คืออยากให้เห็นว่านะครับ สิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วมีจุดไหนที่พอจะเอาไป ปรับปรุงประยุกต์ใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยทางด้านใต้เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมไว้ด้านใต้ทั้งหมดตอนนี้ครับ จะเป็นแบบที่มีล้อทั้งหมดเลย สามารถเลื่อนนะครับ ออกมาได้แล้วก็ เอาเข้าเก็บเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือมันก็จะสะดวกนะครับในการใช้งานด้วยนะครับ เนี่ยสามารถเลื่อนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอากลับเข้าไปได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเลยนะ ผมว่าคือ มันทำให้เราเนี่ยทำงานได้สบายยิ่งขึ้นนะ ครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ผมคิดว่าเอาไว้ทำงานนะ นั่งทำงานได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่ได้เห็นไปในคลิปนะครับ ผมก็ทำเป็น เนี่ยสามารถเลื่อนออกมาได้นะครับ เครื่องตัดไฟเบอร์นะ นี่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ว่างๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะเอาเครื่องมือที่ใช้ประจำนะครับ มาไว้ตรงนี้นะโซนตรงนี้อย่างเช่นพวกสว่านนะครับ เลื่อยวงเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ใช้ประจำเลยไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้บ่อยๆนะครับ เป็นพวกใบตัดใบเจียนะครับ ดอกสว่านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไว้วางพวกอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่เห็นว่าเครื่องมือผมเยอะๆเนี่ยต้องบอกว่า บางอย่างนะครับ ก็ ยืมเข้ามาอย่างตัวเนี้ยผมยืมมายืมพี่เข้ามาพี่เขาซื้อมานะครับ เป็นของ Total นะผมก็เลยยืมพี่เข้ามาที่จะทำการรีวิวนะครับ ยืมเอามารีวิวลองมาใช้งานดู อย่างตัวนี้ก็เป็นสว่าน 12 โวลต์ของเขานะเดี๋ยวผมกะว่าจะรีวิวแล้วลองใช้งานดูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แล้วต้องคืนพี่เข้าไปนะครับ เพราะยืมพี่เข้ามา ส่วนตัวนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ ไม่ได้เป็นจากสปอนเซอร์อะไรนะครับ บางคนเห็นว่าทำไมเครื่องมือเยอะจังสปอนเซอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือซื้อมาเองนะครับ เกือบทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีบางตัว ที่ยังไม่ได้รีวิวอันนี้นะครับ ทาง เคยังเนี่ย ให้มารีวิวนะอันนี้ยังไม่ได้ทำการรีวิวนะครับเป็นสว่านโรตารี่เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงอันนี้เป็นของเคยังนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมซื้อเองเกือบทั้งหมดนะครับ ที่ดูไปเนี่ยคือซื้อเองทั้งหมดเลยไม่มีตัวไหนที่แบบได้สปอนเซอร์นะ ของดีวอลเพราะผมชอบสีเหลืองนะครับจะเห็นว่าผมซื้อดีวอลเยอะนะครับ เพราะผมชอบ ของดีวอลนะแล้วก็สีเหลืองนะ ถ้าเป็นไม่ได้ดีวอลก็ต้องมาสปอนเซอร์นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูต่อนะครับว่าตรงนี้นะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมตรงนี้ผมติดหลอดไฟไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้จะได้ ทำงานได้สะดวกแล้วก็มีแสงไฟเนาะ แล้วก็ในห้องนี้ผมต้องบอกว่าทำมาเกือบ1 ปีแล้วนะครับห้องนี้ห้องเก็บของผมเนี่ยทำมาเกือบ1 ปีแล้วแต่ ยังไม่ได้ติดระบบไฟเลยนะครับยังใช้ไฟล่ามมาอยู่เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ ยังไม่ดีเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้อง ติดไฟอีกทีนึงต้องบอกว่าเรื่องไฟนี่ผมไม่ค่อยจะชำนาญเท่าไหร่นะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วก็ได้ติดพัดลมไป1ตัวนะครับเป็นพัดลมแขวนนะครับอันนี้เอามาจาก บ้านเก่านะ เรามาเลยเอามาติดไว้ตรงนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ติดง่ายๆไปเลยนะครับ ตรงนี้โซนนี้ก็จะมีพวก เครื่องเชื่อมนะครับเครื่องเชื่อมมี เลื่อยยนต์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรเงี้ยยังไม่ได้ จัดเรียงเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับตรงเนี้ยก็วางๆไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเลื่อยพวกอะไรต่างๆนะครับที่มาแขวนไว้ด้านบนนี้นะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสีพวกสเปรย์นะครับ จะมีพวกสีทาไม้นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ สีทาปูนนะครับสีทาเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผม จัดเรียงห้องใหม่ก็จะเห็นว่ามันก็ดูดีกว่าเดิมนะต้องพูดว่าดูดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรถที่ผมเคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับ ก็สามารถเคลื่อนที่ได้นะจะเอาไปไหนก็ได้นะครับคันนี้ นี่ครับ เราสามารถที่จะนั่งทำงานบนเก้าอี้ตัวนี้นะครับแล้วก็ หยิบเครื่องมือเอามาใช้นะครับประกอบงานอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ห้อง ทำงานแล้วก็ห้องเก็บเครื่องมือของผมนะครับ ที่จะพามาดูวันนี้ ก็หวังว่าไอเดียบางอย่างนะครับจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าบางอย่างที่ผมทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ของที่ มีอยู่ในบ้านทั้งนั้นเลยนะครับเอามาทำนะครับไม่ได้ไปซื้อใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะอย่างโต๊ะตัวนี้ผมก็เอา แผ่นเรียบนะครับ10 มิลที่มันเหลือเศษอยู่นะครับเอามาวางเรียงกันเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับในการทำได้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ